ถ้าเป็นบ้านเรือนที่เป็นที่เป็นไม้ๆนะฮะอย่างที่คุณเห็นเนี่ยมีทั้งหมดประมาณสองร้อยหลังคาเรือน นะครับ
ที่เราเห็นอยู่นะคะ มันสามารถบ่งบอกว่าสมัยยุคนั้นนะคะมีความเจริญอะไรบ้าง แล้วก็ของเครื่องใช้เนี่ยมันเป็นของใช้ที่ทุกคนที่อยู่บนถนนเนี่ยนำมาบริจาคอะไรเงี้ยค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าในบ้านเนี้ยจะมีของเก่าอยู่เยอะมากโดยเฉพาะเฉพาะตู้เนี่ยนะคะจะเป็นตู้ที่คุณตาท่านทำเองหลังจากเกษียณเป็นตู้สองชั้นท่านทำตั้งหกเจ็ดตู้นะคะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสูงวัยวาไรตี้กับตั๊กดนยาพงษ์พิธิวัฒน์และสาระความรู้ที่จะช่วยออกแบบชีวิตให้กับวัยเก๋าที่หัวใจยังฟิต ทั้งความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกาย จิตใจ การวางแผนการเงิน กฎหมายน่ารู้ รวมไปถึงการรู้เท่าทันเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งข้อมูลต่างๆ เหล่านี้จะช่วยให้เราอยู่ในสังคมสูงวัยได้อย่างมีคุณภาพนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาดีๆค่ะ อยากจะชวนคุณผู้ชมนะคะ มาส่งต่อการให้ด้วยการบริจาคโลหิตกับสภากาชาดไทยกันก่อนค่ะ
ประเทศไทยมีจำนวนประชากร หกสิบหก ล้านคน บริจาคโลหิตเพียง หนึ่งล้านห้าแสนคน ในจำนวนนี้เป็นผู้บริจาคโลหิตเพียงปีละ หนึ่ง ครั้งถึง หนึ่ง ล้านคน คิดเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้บริจาคโลหิตทั้งหมด ถ้ามีการบริจาคโลหิตเพิ่มมากขึ้น จากปีละ หนึ่ง ครั้ง เป็น สอง ครั้ง จาก สอง ครั้ง เป็น สาม ครั้ง จาก สาม ครั้ง เป็น สี่ ครั้ง ก็จะทำให้มีปริมาณโลหิตเพียงพอสำหรับผู้ป่วย การบริจาคโลหิตจึงเป็นเรื่องจำเป็นและมีความสำคัญ เพราะในแต่ละวันมีผู้ป่วยต้องการใช้โลหิตจำนวนมาก โลหิตจึงเปรียบเสมือนยาช่วยในการรักษาผู้ป่วย เนื่องจากยังไม่มีสารประกอบชนิดใดๆทดแทนโลหิตได้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโลหิตที่ได้รับจากการบริจาคนำไปให้ผู้ป่วยที่สูญเสียโลหิตเฉียบพลัน จากการเกิดอุบัติเหตุ ผ่าตัด ผ่าตัดคลอดบุตร และอีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นำไปใช้รักษาผู้ป่วยโรคเลือดต่างๆ อาทิเช่น โรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย ฮีโมฟีเลีย มะเร็งชนิดต่างๆ เป็นต้น หากเกิดการขาดแคลนโลหิตจะทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้ต้องเลื่อนการผ่าตัด รอการรักษา และหากร่างกายเสียโลหิตจำนวนมาก และไม่ได้รับโลหิตได้ทันเวลา อาจทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ปริมาณโลหิตในร่างกายของเรานั้นมีประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน ซีซี ทั้งนี้ขึ้นกับเพศและน้ำหนักตัว ประกอบด้วยส่วนที่เป็นเม็ดเลือดซึ่งมีอยู่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แก่เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว และเกล็ดเลือด ส่วนที่เป็นพลาสมามีอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การบริจาคโลหิตแต่ละครั้งร่างกายจะสูญเสียโลหิตปริมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ ซีซี หรือคิดเป็น สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณโลหิตทั้งหมดในร่างกายของเรา และหลังจากบริจาคไปแล้ว ไขกระดูกก็จะสร้างเม็ดเลือดใหม่ขึ้นมาทดแทน โลหิตหนึ่งถุงที่เราบริจาคสามารถนำไปปั่นแยกเป็นส่วนประกอบได้มากกว่า สาม ชนิด เพื่อรักษาผู้ป่วยได้ตรงตามอาการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนี้ เม็ดเลือดแดงนำไปใช้รักษาผู้ป่วยโรคโลหิตจาง เช่น โรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย และโรคเลือดอื่นๆ เช่น โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว โรคไขกระดูกฝ่อ ผู้ป่วยที่สูญเสียเลือดจากการผ่าตัด และผู้ป่วยที่ตกเลือดจากการคลอดบุตร เป็นต้น เกล็ดโลหิตนำไปให้ทดแทนผู้ป่วยที่มีเลือดออกจากภาวะเกล็ดเลือดต่ำ เช่น โรคไข้เลือดออก โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว โรคไขกระดูกฝ่อ เป็นต้น พลาสมานำไปผลิตเป็นเซรุ่มป้องกันเฉพาะโรค ได้แก่ เซรุ่มป้องกันไวรัสตับอักเสบบี และเซรุ่มป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และยังนำไปใช้ในผู้ป่วยโรคพันธุกรรมเลือดออกง่าย หรือฮีโมฟิเลีย นอกจากนี้ยังนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ยาจากพลาสมาได้ถึง สาม ชนิดคือ factor แปด ป้องกันภาวะเลือดออกในผู้ป่วยโรคฮีโมฟิเลีย เอ อิมมูโนโกลบูลิน ใช้รักษาโรคที่มีความเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน อัลบูมิน ใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะช็อกจากการขาดสารน้ำ เช่น ผู้ป่วยที่มีภาวะช็อกจากการติดเชื้อในกระแสโลหิต ดังนั้นแล้ว การบริจาคโลหิต หนึ่ง ถุง จึงช่วยได้มากกว่า สาม ชีวิต และสามารถบริจาคได้ทุก สาม เดือน โดยไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย และยังส่งผลให้เรามีสุขภาพดีขึ้น ช่วยลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคหัวใจ และหลอดเลือดสมอง ช่วยเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล และช่วยยับยั้งการทำลายหลอดเลือดของไขมันไม่ดี แอล ดี แอล ช่วยลดการสะสมของเหล็กที่ผิวหนัง ทำให้ผิวพรรณกระจ่างใส และยังช่วยชะลอความร่วงโรยของผิวหนังบริจาคโลหิตเป็นเรื่องง่ายที่ทุกคนทำได้ทุก สาม เดือน เพียงเตรียมตัวให้พร้อม คัดกรองตนเองจากที่บ้าน คือ หนึ่ง อายุ สิบเจ็ด ถึง เจ็ดสิบ ปี สอง น้ำหนักไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัม สาม นอนหลับพักผ่อนเพียงพอไม่น้อยกว่า ห้า ชั่วโมง สี่ รู้สึกสบายดี สุขภาพแข็งแรง พร้อมบริจาคโลหิต ห้า ไม่อยู่ระหว่างรับประทานยารักษาโรค หก รับประทานอาหารประจำมื้อ ก่อนมาบริจาคโลหิต หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง เช่น ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ แกงกะทิ ก่อนมาบริจาคโลหิตอย่างน้อย หก ชั่วโมง เจ็ด ดื่มน้ำประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ซีซี ก่อนบริจาคโลหิต สามสิบ นาที แปด งดสูบบุหรี่ ก่อนและหลังบริจาคโลหิต หนึ่ง ชั่วโมง เก้า งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก่อนและหลังบริจาคโลหิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบ ไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ การบริจาคโลหิต ผู้บริจาคมีความสุขใจ ผู้ป่วยก็ได้รับการรักษา เป็นประโยชน์ทั้งต่อผู้ให้และผู้รับ เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ ไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อช่วยต่อชีวิตให้กับผู้ป่วย ยิ่งให้มาก ยิ่งได้มาก ให้โลหิต ให้ชีวิต ให้ประจำ
เก๋ายกก๊วน ในช่วงเก๋ายกก๊วนวันนี้ค่ะ ชวนมาฟื้นชีวิตสัมผัสกับเสน่ห์ถนนสายเก่าของจังหวัดระยองที่นี่คือถนนสายแรกถนนยมจินดาค่ะ และตอนนี้ค่ะตักอยู่กับคุณโชดกวิริยพงศ์นะคะ เป็นประธานชมรม อนุรักษ์และฟื้นฟู เมืองเก่าจังหวัดระยองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณโชดกคะพูดถึงถนนสายเก่าแห่งนี้
ครับ
เราพลิกฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาใหม่
ครับ
ใช่ไหมคะ มีการรวมกลุ่มหรือว่าเริ่มต้นเนี่ยมีความตั้งใจยังไงบ้างคะ
ครับ บริเวณที่เอ่อที่คุณอยู่ตรงเนี้ย เป็นบริเวณที่รัฐบาลเนี่ยกำหนดให้เป็นเมืองเก่าระยอง มีพื้นที่ทั้งหมด หกสิบเก้า ไร่ นะครับ ทีนี้ถนนยมจินดาเนี่ยเป็นถนนสายแรกของจังหวัดระยองนะครับ
ค่ะ
สร้างโดยเจ้าเมือง อดีตเจ้าเมืองระยองนะครับ
ค่ะ
ท่านเจ้าเมืองเนี่ยนามสกุลยมจินดาถนนนี้ก็เลยเหมือนกับ
ค่ะ ตั้งตามชื่อ
ตั้งให้เป็น
นามสกุลนะคะ
ครับ ถ้าให้ผมประเมินเนี่ยน่าจะมีร้อยสิบปี
ก็คือมีความเก่าแก่แหละอายุร้อยกว่าปีขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะคะ
เก่าแก่ ร้อยกว่าฮะร้อยสิบขึ้นไป
เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เก่าอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชมเก่าด้วยเพราะมีเรื่องราว
ครับ ครับ
ตลอดเส้นทางนี้ยาวประมาณ
เจ็ดร้อยเมตรครับ
เจ็ดร้อยเมตรเจ็ดร้อยเมตรนี่เราจะได้สัมผัสกับอะไรบ้างคะ
ในเจ็ดร้อยเมตรเนี่ยถ้าเป็นบ้านเรือนที่เป็นที่เป็นไม้ๆนะฮะอย่างที่คุณเห็นเนี่ยมีทั้งหมดประมาณสองร้อยหลังคาเรือน นะครับ จากการสำรวจเราเนี่ย ก็ก็จะมีถนนยมจินดาส่วนหนึ่งนะครับถนนชุมพลส่วนหนึ่งนะครับที่ยัง ยังคงอนุรักษ์ไว้เป็นบ้านไม้แบบเก่าแก่จริงๆนะฮะ นักท่องเที่ยวเริ่มรู้จักเราเนี่ยจากพวกเว็บไซต์เรานะครับอันแรกนะฮะอันที่สองจากการจัดกิจกรรม
ค่ะ
นะครับ จากการเราจัดกิจกรรมก็ หลายครั้งฮะถนนคนเดินแล้วก็ทำหลายครั้งหลายรูปแบบนะครับตั้งแต่ภาพเก่าเล่าขานตำนานเมืองระยองนะครับ ก็ เอ่อก็มีหลายรูปแบบฮะ
ฟังจากคุณโชดกนะคะเราเห็นความตั้งใจของคนในชุมชนที่จะพลิกฟื้นคืนชีวิตให้กับชุมชนเก่าแก่แห่งนี้นะคะแต่ว่าเรายังไม่เห็นภาพค่ะเดี๋ยวจะพาไปเดินสัมผัสแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวของชุมชนกันต่อนะคะตอนนี้ขอบคุณคุณโชดกมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับใช่ครับ ยินดีครับ
ยินดีต้อนรับนะคะก็คือตัวตัวนี้คือเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์เมืองระยองอายุร้อยสามปีนะคะก็ซึ่งว่าตรงนี้คือหมายถึงมันจะเป็นบ้านสัตว์อุดมที่ทางเจ้าของเนี่ย ก็คือให้ทางชมรมอนุรักษ์และฟื้นฟูเมืองเก่าถนนยมจินดานะคะ ก็ใช้เป็นเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะของทั้งหมดที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เราเนี่ยก็คือได้รับการบริจาคทั้งนั้นเพราะว่าทางชมรมเราเป็นจิตอาสานะคะไม่ได้มีเงินเดือนแล้วก็ไม่ได้มีหน่วยงานรัฐรัฐที่สนับสนุน โดยตรงนะคะเพราะทางครูมดเองเนี่ยคือเป็นครูกศนที่อยู่ดูแลพื้นที่ในตำบลนี้ก็คือตำบลนี้เป็นตำบลท่าประดู่ซึ่งก็มาคุยกับทางชาวบ้านว่าเราอยากจะอนุรักษ์เอาไว้ ซึ่งทางเจ้าของบ้านนะเขาก็เห็นความตั้งใจของเรานะคะเขาก็เลยให้เราใช้สถานที่เป็นพิพิธภัณฑ์เมืองระยองอะค่ะเรื่องเล่าสตอรี่เนี่ยค่ะก็คือหมายถึงว่ามันจะมาจาก ภาพเก่าเล่าขานนะคะที่เราเห็นอยู่นะคะมันสามารถบ่งบอกว่าสมัยยุคนั้นนะคะมีความเจริญอะไรบ้างแล้วก็ของเครื่องใช้เนี่ยมันเป็นของใช้ที่ทุกคนที่อยู่บนถนนเนี่ยนำมาบริจาคอะไรเงี้ยค่ะ
ภาพเก่าที่เล่าเรื่องราวนี่มีภาพไหนภาพสำคัญ ประวัติสำคัญบ้างคะ
อ่าสำคัญก็คือหมายถึงว่าเจ้าของเลยค่ะคุณสีโป้งนะคะซึ่งเขาอ่ะจะเป็นข้าบดีบ้านหลังเนี้ยเป็นข้าบดีนะคะซึ่งเขาอ่ะด้านหลังเขาจะเป็นโรงเรียนด้วยแล้วก็เป็นสนามมวยด้วยแล้วก็เป็นอู่ต่อเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เหมือนตรงนี้เป็นใจกลางของชุมชนเลยถ้าเทียบปัจจุบันนี้ตรงนี้เป็นสยามเลยนะคะ
ใช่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  ใช่ใช่ถูกต้องเพราะเรามีร้านทองมีอะไรอะไรทุกอย่างเลย
มีทุกอย่าง ค่ะ
โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อันนี้เป็นภาพภาพจริงเลยใช่ไหมคะในอดีต
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็จะมีสมัยก่อนเราอะนะคะภาพเนี่ยเล่าเรื่องได้เลยว่า เราใช้รถสำล้อ
ค่ะ
สำล้อต้องมาปั่นที่ระยองใช่ค่ะประมาณ
สามล้อ อย่างที่ยังอยู่นี่ปัจจุบันอย่างตึกราบ้านช่องนี่เรามีการอนุรักษ์ไว้ใช่ไหม
ค่ะ อ่ามันมีอาการอนุรักษ์ไว้ด้วยค่ะก็คือเหมือนกับของเราได้ประกาศเป็นเมืองเก่าเราได้คุยกับชาวบ้านนะเนาะว่าเฮ้ยของเราเนี่ยมันเป็นถนนเส้นแรก เราควรจะอนุรักษ์ไว้ไหมเพราะของเราเป็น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 ชมรมที่อนุรักษ์และฟื้นฟู
ค่ะ
เราก็เลยได้คุยกับชาวบ้านตามคอนเซ็ปต์ของเราว่าเราจะอนุรักษ์ของที่มันมีอยู่นะคะไม่ให้มันแบบเหมือนว่าจางลงแต่เราก็ฟื้นฟูด้วยที่ว่าเป็นย่านการค้าเราก็อยากจะฟื้นฟูให้มันเป็นย่านการค้าเหมือนเดิมย่านเศรษฐกิจเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอดีตเนี่ยยังอยู่กับปัจจุบันยังไงบ้างเดี๋ยวเราเดินไปเล่าไปดีไหมคะคุณมด
ได้เลยได้เลยค่ะได้ได้เลยค่ะ
คุณมดคะอย่างบานเฟียมอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นอันนี้เป็นตึกเก่าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตึกเก่าเลยแล้วก็คือมี story ก็คือหมายถึงว่าหลังนี้นะคะเคยเป็นร้านหมอฟันซึ่งเป็นคุณตาของครูมด
โอ้ อันนี้จริงๆเขาพยายามอนุรักษ์ตึกเก่าไว้นะคะก็คือ
ใช่ใช่ใช่
เราจะเห็นว่าผนังบานเฟียมเก่าเนี่ยอยู่ข้างในแล้วก็มีการทำกระจกกั้นขึ้นมา
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะค่ะเขาคือหมายถึงว่า renovate ให้มันทันสมัยด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะเขามีเป็นร้านกาแฟ
ค่ะ ค่ะก็คือดูสวยงามด้วยนะคะแล้วก็ทันสมัยขึ้นด้วย
จ้ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ ที่ว่าเห็นทำใหม่เนี่ยเพราะว่าไฟไหม้เกิดไฟไหม้
ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีร้านร้านโบราณโบราณอยู่ในนี้หลายร้านก็คือ
ค่ะ หมายถึงว่าถ้าใครอยากชิมอาหารโบราณเนี่ยก็คือต้องมาที่นี่เลย
ใช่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 ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะมีก๋วยเตี๋ยวปลาเนี่ยค่ะเขาจะเป็นเส้นที่ทำเองลูกชิ้นทำเองนะคะ
อ่า
ซึ่งเรื่องซึ่งเรื่องราว story เนี่ยก็คือเหมือนกับประมาณว่าจะมีอาอาหารที่เป็นของเก่า
ค่ะ
นะคะที่ที่เราอยากหาทานที่ไหนไม่ได้ก็มาทานที่นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าอาหารที่นี่เนี่ยด้วยความที่เข้ามาในชุมชนชุมชนมีความเป็นการผสมผสานทางวัฒนธรรมใช่ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเพราะของเราเป็นสองวัฒนธรรมถนนสายวัฒนธรรมก็คือปีไทยจีนค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นอาหารเนี่ย
จ้ะ
บอกเลยนะคะว่าหลากหลายแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยเป็นอาหารโบราณที่ส่งต่อสืบทอดกันต่อมานะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะนี่
ใช่
อันนี้คือขนมโบราณเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็คือเขาเรียกว่าข้าวเกรียบอ่อนนะคะซึ่งเราอ่ะคือของเราจะมีสองสองไส้ อ่ากับมาอ่ามีไส้มะพร้าวกับถ้าเกิดไม่มีไส้เนี่ยเราจะกินกับน้ำจิ้ม
อืมแบบนี้นี่เขามีน้ำจิ้มให้ก็คือเหมือนเป็นแผ่นแป้งเลยนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะเป็นแป้งเดียวกับตัวที่มีไส้ค่ะแต่อันนี้คือเราไม่มีไส้แล้วเราต้องกินกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็จะมีรสเปรี้ยวแล้วก็หวานแล้วก็เค็มค่ะก็คือว่าเป็นเป็นสูตรโบราณ
ค่ะ
ที่ที่อื่นอาจจะไม่มี
ชิมเลยนะคะน่ากินมาก
ลองชิมนะคะว่ารสชาติเห็นนะมันจะนุ่มลิ้นแล้วมันก็จะมีสามรสอยู่ในอยู่ในน้ำจิ้ม
อืม อืม มันแบบ แป้งแป้งเนี่ยนุ่มมากค่ะแล้วก็มีความ หวานมันเผ็ดนิดนิดเปรี้ยวหน่อยหน่อยอร่อยมากค่ะเข้ากันมากๆเลยนะคะจีนที่นี่เป็นจีนไหหลำค่ะ
ค่ะ จีนไหหลำถูกต้องค่ะก็คือเหมือนกับอพยพมาจากภูเก็ตอะไรเงี้ยค่ะเมื่อก่อนอะเราจะเจริญทางแม่น้ำนะคะแล้วทีนี้ก็คือมีการค้าขายกันจะไปหัวเมืองต่างๆก็คือมาค้าขายถนนเส้นนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็คือทางทางคนจีนเนี่ยก็เห็นว่าความเจริญ ที่มันจะสร้างถนนนะคะก็เลย ตั้งรกรากอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าคือสมัยก่อนเนี่ยเราของเราเนี่ยคือเราใช้ใช้แม่น้ำเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วก็ถนนเนี่ยสังเกตไหมคะว่าถนนเนี่ยจะเป็นเส้นตรงเพราะเราคู่ขนานกับแม่น้ำเพราะว่าแม่น้ำเราขยายความเจริญไม่ได้ก็เลยขยายความเจริญขึ้นสู่ถนน
ค่ะ
แห่งแรกของระยองอะค่ะ
ใครมาที่นี่นะคะอยากจะลิ้มรสสัมผัสกับอาหารเมนูที่มีกลิ่นอายของความเป็นจีนไหหลำนะคะก็มาที่ตลาดเก่า
ค่ะ ทีนี้ก็คือศาลเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยค่ะอายุหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปีนะคะแล้วก็ทางด้านของ
ค่ะ
street art ตรงนี้น่ะมันจะเป็นเรื่องเล่าของเจ้าแม่ทับทิมก็คือศาลเจ้าแม่คือเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยมาจากขอนไม้นะคะแล้วก็คือเหมือนกับประมาณว่ามีความเจริญที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสร้างองค์เจ้าแม่ทับทิมนะคะเพราะว่าคือเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นเจ้าแม่แห่งประมงแล้วก็คือเหมือนกับประมาณว่าระยองเราอ่ะประมงเป็นหลักอะไรเงี้ยค่ะก็เลยนำนำมาอ่าท่านมานะคะก็คือหมายถึงว่ามาตั้งอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะอ๋อเราจะเห็นได้จากถ้าชุมชนชาวประมงนะคะหรือว่าชุมชนไหนที่อยู่ใกล้กันกับแม่น้ำหรือว่าทะเล
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะเหมือนปัตตานีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
นะคะแล้วก็มีความเป็นแบบวัฒนธรรมของชาวจีนก็จะมีศาลเจ้าแม่ทับทิมนี่แหละเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนนะคะ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ ใช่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 ค่ะเวลาออกหาปลาหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะต้องมาไหว้ก่อนว่าขอให้ได้ปลาเยอะๆขอให้ร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเขาก็เราก็จะมีเรื่องเล่าว่าท่านมาจากขอนไม้แล้วก็มาตอกให้ทำทำมาเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมเพราะว่าท่านเข้าเหมือนกับเข้าฝันชาวประมงว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ฉันต้องสวยนะต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือหมายถึงว่าเขาเลยเป็นเป็นอาศาลเจ้าแม่ทับทิมที่เป็นเป็นเหมือนลักษณะเขารูปร่างอะไรเงี้ยเป็นสาวสวยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวของทางชมรมไอ้ทางยมจินดาถนนยมจินดานะคะก็คืออายุหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปีนะคะซึ่งการไหว้เนี่ย เราอ่าเราขอพรนะคะก็คือเรื่องสุขภาพเรื่องการเงินหรือเรื่องอะไรนะคะเราก็จะมีการจุดธูปตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็จะทีถวายมุก มุกนะคะก็คือถ้าเกิดสมมติว่ามีท่านใดที่แพ้ก็ไม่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 ต้องจุดได้แล้วก็ท่านก็เอามุกไปถวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราขออะไรนะคะก็มาให้ท่านตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของความเชื่อเนี่ยตัวเนี้ยก็คือเหมือนกับประมาณว่าตั้งเมื่อสมัยร้อยกว่าปีมาเนี่ยก็คือที่นี่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะไม่ว่าจะลูกเข้าโรงเรียนไม่ว่าจะสอบราชการไม่ว่าจะอะไรก็มาขอที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากที่ขอที่นี่ก็คือเขาจะใช้ส้มสี่ผลเป็นการไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อว่าเป็นการสักการะเนาะแล้วก็คือไม่
ค่ะ
เราเราแล้วแต่ความเชื่อนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเหมือนกับประมาณว่าทุกคนที่ท่านมีทุกข์ก็มาที่นี่ก็ก็ก็คือได้กลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
อย่างน้อยก็คือเหมือนประมาณว่ามันมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่างชาวประมงเนี่ยค่ะก่อนที่จะไปหาปลาเขาก็จะต้องมาไหว้ก่อนเพื่อแบบเหมือนแบบหาปลาได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นจุดหนึ่งที่อยากจะให้จะให้อ่ามาสักการะนะคะ
มีคุณค่าทั้งทางจิตใจแล้วก็ทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่กับครูหมูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียกว่าขอมาเปิดบ้านต้นตระกูลชื่อเจ้าของถนนยมจินดาเลยนะคะอันนี้คือบ้านเก่าเลย
ใช่ค่ะค่ะ บ้านหลังนี้สร้างขึ้นพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นบ้านเมื่อคุณตาเนี่ยคุณตาคือรูปนี้นะคะต้องบอกว่ารูปแรกคือต้นตระกูลคือพระยาศรีสมุทรโภคชัยโชคชิดสงครามท่านเกศยมจินดาเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดระยอง
ค่ะ
คุณตาครูหมูก็คือลูกชายท่าน
ค่ะ
นะคะพระศรีสมุทรโภคท่านอิ่มยมจินดาเป็นเจ้าเมืองคนสุดท้ายฉะนั้นคุณตาท่านสร้างบ้านยมจินดาหลังนี้เมื่อพศสองพันสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าหลังจากท่านเกษียณอายุราชการนะคะ
ค่ะ มีความตั้งใจยังไงคะที่จะอนุรักษ์บ้านหลังนี้แล้วก็เปิดบ้านให้คนเข้ามาศึกษาเรียนรู้ด้วย
คือบ้านหลังนี้บังเอิญว่าพอคุณหมูได้รับมรดกใช่ไหมคะก็มีความรู้สึกว่าในบ้านนี้จะมีของเก่าอยู่เยอะมากโดยเฉพาะเฉพาะตู้เนี่ยนะคะจะเป็นตู้ที่คุณตาท่านทำเองหลังจากเกษียณเป็นตู้สองชั้นขั้นต่ำตั้งหกเจ็ดตู้นะคะแล้วของเก่าอย่างโอ่งเขียวไข่กาเอ่อสารพัดอย่างเนี่ยมันก็เป็นจุดประกายเราก็เลยหาสะสมถึงได้มากขนาดนี้สะสมมากว่าสี่สิบปีแล้วค่ะ
ค่ะ สี่สิบปีนะชอบมากชอบมากชอบตรงพัดลมเก่าเนี่ยคุณมู
สี่สิบปี อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้ยังใช้งานได้อยู่เลย
อันนี้ก็ใช้ได้น้ำมันก๊าซก็ใช้ได้แต่ต้องเอาน้ำมันก๊าซมาเติม
ถ้าอย่างคนสนใจอยากจะเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศเก่าๆนะคะเราสามารถเข้ามาได้วันไหนบ้างคะ
อ๋อถ้าสมมติปกติแล้วเนี่ยเราไม่ได้เปิดหรือเก็บเงินอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครที่สนใจมีความตั้งใจจริงก็คือติดต่อจากสถานราชการอาจจะเป็นเทศบาลนครระยองหรือฟื้นฟูเมืองเก่าก็จะมีผู้นำมาแต่ขอให้บอกคุณหมูล่วงหน้าเราก็จะเตรียมตัวต้อนรับแต่ถ้าถามว่าจะมาเป็นคณะทัวร์อย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่าเรากลัวบ้านเราทรุดนะคะ
ค่ะเกินร้อยปี
อันนี้ค่ะ ใช่ค่ะแล้วของโปรดอีกอย่างถ้าเป็นของคุณตาคุณตาท่านทำตู้ต่างๆโดยเฉพาะตู้อันนี้ซึ่งคนมาเห็นเนี่ยจะมีเอ่อคนเนี่ยชอบมากก็สงสัยว่าคือตู้อะไรเขาเรียกว่าตู้ข้าวหวานแปดเหลี่ยม
นี่เหรอคะ สวย เขาเปิดได้ ข้าวหวานไปเลยหมายถึงว่าจะ
ใส่กับข้าวใช่ค่ะ
จริงเหรอคะ คิดว่าใส่เครื่องเพชรเครื่องพลอยเครื่องทอง
ไม่ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ บานพระแนกดูพศประมาณ รัชกาลที่เท่าไหร่อ่าน
สองสี่รัชกาลที่สี่ค่ะ
ค่ะ
ปีสองพันสี่ร้อยสิบค่ะหนูจับค่ะ
อันนี้หนูจับนะคะหนูจับนี่ บานพระแนกว่าด้วยเรื่องกฎหมายนะคะถ้าหนูจะดู ละครลูกทาสหรือสิบแผ่นดินที่มีอารักษ์นั่งอยู่ข้างๆคุณนิรุตพูดง่ายๆที่เราดูบุพเพสันนิวาสที่เขาใช้ปากกาเขียนนี่ก็คือลักษณะอันนี้
เก๋ายกก๊วน เดี๋ยวเราจะพาไปเรียนรู้เรื่องราวกันต่อกับการเปิดตึกเก่าค่ะเป็นพื้นที่นิทรรศการหมุนเวียนนะคะให้เราได้มาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดระยองผ่านนิทรรศการในช่วงห้องเรียนวัยเก๋าค่ะ
ก็ความตั้งใจของที่เปิดร้านหลานเอกนะครับก็คือว่าเรา เป็นเจ้าของอาคารโบราณอาคารพาณิชย์หลังแรกในจังหวัดระยอง แล้วอาคารหลังเนี่ยครับจะค่อนข้างเมื่อก่อนจะค่อนข้างมีประวัติศาสตร์มีเรื่องเล่า ที่เกี่ยวข้องกับชุมชนเนี่ยเป็น มามาอย่างยาวนานครับเพราะว่าสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ก็ตอนนี้ก็อายุได้หนึ่งร้อยสิบปีได้แล้วครับ อาคารหลังนี้ ได้ถูกทิ้งร้างเอาไว้นานพอสมควรฮะเราก็เลยมีความคิดที่ว่าจะทำยังไงที่จะให้คนที่ ได้สัญจรมาที่ถนนเส้นเนี่ยครับได้มาสัมผัสถึงบรรยากาศหรือว่าอะไรต่างๆใน ในถนนเส้นนี้ครับเราก็เลยคิดว่า งั้นก็ทำเป็นร้านกาแฟ แล้วทีนี้อ๋อจริงๆแนวคิดแรกเราจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ครับแต่ทีนี้พิพิธภัณฑ์น่ะเรามีพิพิธภัณฑ์ระยองอยู่แล้วแล้วก็เราก็กลัวว่าพิพิธภัณฑ์น่ะคนจะเบื่อที่จะเข้ามารับชมแล้วอาจจะแบบไม่ได้น่าสนใจในในยุคสมัยนี้นะฮะเราก็เลยคิดว่าทำเป็นร้านกาแฟเพื่อให้คนทั่วไปได้เข้าถึงได้ง่ายได้มาสัมผัสกับเครื่องดื่มหรืออะไรก็แล้วแต่ด้วยครับแล้วก็ แทรกพิพิธภัณฑ์ไว้ที่ชั้นบนด้วยฮะเพื่อที่จะแบบว่าจะได้ไม่เบื่อแล้วพิพิธภัณฑ์ของเราก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์หมุนเวียนครับ ในแต่ละเดือนก็จะเปลี่ยนไปทุกๆแล้วแต่โอกาสครับว่าเดือนไหนมีอะไรน่าสนใจอะไรเงี้ยครับเป้าหมายแรกที่เราเปิดเป็นร้านกาแฟที่เราอยากให้ผู้คนได้มาสัมผัสกับบรรยากาศของเมืองอะไรเงี้ยครับเราเลยดีไซน์เมนูที่มันมีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์บางบางอย่างไปบ้างครับอย่างเช่นที่เนี่ยครับตึกกี่พงเนี่ย เมื่อก่อนนะเขาเป็นขายเป็นพวกเครื่องเทศ แล้วก็เสื้อผ้าที่มาจากจีนมาจากเรือสำเภาอะไรเงี้ยครับ เราก็เลยใส่เครื่องเทศในเมนูต่างๆของเราด้วยเลยโดยที่ตั้งชื่อ เป็นชื่อนั้นๆครับอย่างเช่นเมนูยมจินดาเราใส่เมื่อก่อนยมจินดามันจะค้าขายเครื่องเทศครับจังหวัดระยองจันทร์อะไรเงี้ยครับเขาจะขายเครื่องเทศ เราก็เลยตั้งชื่อเมนูยมจินดาลาเต้ขึ้นมาเป็นเมนูลาเต้ที่ผสมพวก เครื่องเทศหลายๆอย่างครับเครื่องเครื่องเทศ spice สมุนไพร cinnamon herb อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีในหลายๆเมนูเราก็ดึงเอาความเป็นระยองใส่เข้าไปครับ
อยู่กับคุณดาสนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่วนของชั้นบนของตึกเก่าเนี่ยเราเปิดเป็นนิทรรศการหมุนเวียน
ครับ ครับครับ ครับครับ
และต้องบอกว่าเล่าเรื่องราวของจังหวัดระยองทั้งนั้นเลย เป็นศิลปินในจังหวัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อย่างรอบนี้เรามานี่เราได้เห็นอะไรบ้างคะ
ครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นงานศาสตร์ศิลป์ถิ่นระยองนะเป็นงานของคนระยองที่เอามาจัดแสดงที่ชั้นสองร้านหลานเอกคอฟฟี่เฮาส์
ค่ะ
อันนี้เป็นนิทรรศการหมุนเวียนนะครับเดือนครึ่งเราจะเปลี่ยนงานครั้งหนึ่งนะฮะรอบนี้จะเป็นงานศิลปะที่เป็นเกี่ยวกับงานภาพภาพวาดเนาะอันนี้เจ้าของตัวจริงเนี่ยอยู่เยอรมัน แล้วก็เขามาที่ร้านแล้วก็มาคุยกับผมว่าเออเขาอยากอยากเอางานมามาโชว์ก็ฝากงานไว้แล้วก็ได้ได้โชว์งานที่นี่นะครับก็เป็นก็เป็นที่ชื่นชอบของคนที่มามามาเยี่ยมชมนะครับส่วนในส่วนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นของเพชรแต้มสีฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มที่ใหญ่ระดับประเทศของเมืองระยองนะอยู่ตรงหาดแม่รำพึงนะครับก็เราก็อยากให้เขามาแสดงตัวตนของเขาเนาะว่าระยองมีอะไรน่าสนใจบ้างซึ่งถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวฟาร์มเขาก็จะเห็นเพชรพวกตะบองเพชรหรือแคคตัสเนี่ยสวยๆเยอะมากเลยเนาะบางคนชอบเพราะสีสันสวยงามแล้วหัวหนึ่งบางทีนะ
ค่ะ ค่ะ กระบองเพชร
สามสิบสี่สิบ ปีที่เขาเก็บไว้โชว์นะยี่สิบสามสิบ ปีก็มีนะครับอันนี้เป็นงาน
ค่ะ
เป็นงานปักนะฮะเป็นงานปักสไตล์อังกฤษนะครับเจ้าเอ่อเจ้าของผลงานเนี่ยนะครับเอ่อเคยเคยไปโชว์ที่หอศิลป์ที่กรุงเทพด้วยนะครับแล้วก็เขาก็ไปเรียนวิธีการปักผ้านะครับปักผ้าลายสวยๆนะครับซึ่งเอ่อก็มีได้เอาขึ้นมาโชว์ที่นี่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอีกแขนงหนึ่งเป็นศาสตร์ศิลป์อีกแขนงหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
อันนี้เหมือนภาพถ้ามองไกลๆเหมือนเป็นภาพวาดเลย
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าถ้ามองใกล้ๆนี่คือเป็นเส้นด้ายค่อยๆปักละเอียดมา
ใช่ ละเอียดมาก ละเอียดมากนะครับสวยงาม
กเลยค่ะ
ซึ่งก็จะหาคนที่ทำแบบนี้ค่อนข้างยากนะครับคราวนี้ในอีกส่วนหนึ่งของนิทรรศการในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของงานผ้างานผ้าที่เห็นเนี่ยเป็นงานผ้าเอ่อเขาเรียกผ้าตาสมุกผ้าตาสมุกเนี่ยเป็นผ้าพื้นบ้านของระยองที่ถูก หลงลืมไปนานแล้วแล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดระยองเนาะเขาก็เห็นความสำคัญของของผ้าประเภทนี้ก็เลยเอามารื้อฟื้นแล้วก็ทำเป็นเป็นงานทอสวยๆนะครับที่เรียกว่าผ้าตาสมุกตรงนี้ก็เหมือนเป็นพื้นที่ที่สนับสนุน ลูกหลานนะฮะเด็กเยาวชนใหม่ๆที่คิดหรือ create อะไรดีๆก็สามารถเอาขึ้นมาแสดงตัวตนมาโชว์ที่นี่ได้เพื่อให้คนภายนอกเนี่ยได้รับรู้จริงๆพื้นที่ตรงนี้เราได้ได้เคยจัดจัดนิทรรศการด้วยแล้วก็จัดเสวนาหลายเรื่องเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องขนมไทย
ต้องบอกว่างานศิลป์นี่ไม่มีช่วงวัยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยไหนอย่างพี่ๆของเราวัยเก๋าแล้วนะคะก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้เป็นอีกหนึ่งพื้นที่การเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์นะคะที่เราแนะนำกันของจังหวัดระยองค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับครับ ครับ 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 ครับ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 สวัสดีครับ
ไม่ว่าจะวัยไหนหรือว่าวัยเก๋าก็ไม่สามารถหยุดการเรียนรู้ได้นะคะคุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์รายการโดยส่งคำแนะนำติชมมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ค่ะผ่านทาง Facebook Fanpage ALTV ช่อง สี่ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ